วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีสาธุชนจากทางบ้าน เข้าร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม และสาธุชนบางส่วน เดินทางมาร่วมงานบุญ ณ ศูนย์กลางพิธี วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ซึ่งภายในงานนะคะกัลยาณมิตรจิราพรประจบจันทร์พร้อมครอบครัว และกัลยาณมิตรวรรณภพธีละ ได้กดปุ่มไฟบูชาข้าวพระ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร จากนั้นกัลยาณมิตรปาริมา ธรรมปริพัตรา กัลยาณมิตรปิมฟัน คัสเตียเรน และกัลยาณมิตรลินดายิ้มพระ ก็ได้น้อมนำพวงมาลาขึ้นสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ส่วนภาคสายตามเวลาท้องถิ่น ก็ได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีประจำเดือนกันยายน โดยมีกัลยาณมิตรภัทรินทร์บุญยรัตน์ กัลยาณมิตรอัญชลีอุบลรัศมี เป็นประธานผ้าป่า กัลยาณมิตรเคเนตโยฮันเซนนะคะ กัลยาณมิตรภารดีอุบลรัศมี เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารและน้ำปานะเป็นสังฆทานค่ะ ส่วนกัลยาณมิตรดวงเดือน ลิ้มปานนท์นะคะกัลยาณมิตรอัจพิมาเขื่อนคำเป็นประธานนำกล่าวคำถวายยานพาหนะค่ะ และนอกจากนี้นะคะภายในงานก็ยังได้ประกอบพิธีปิดทองพระบรมสารีริกธาตุอัครสุวรรณฉัตรสวรรค์ ซึ่งจะได้ทำการอัญเชิญสู่ยอดโบสถ์โบราณสถานอายุกว่า 130 ปี ในวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้ ก่อนที่คณะประธานจะได้รับผ้าไตรกฐิน เพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้านค่ะ ซึ่งก่อนที่จะได้นำมาร่วมในงานวันทอดกฐินณวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะ สาธุค่ะ